อ่ะผมขอผมนั่งคิดแล้วว่า ถ้าผม จบเครื่องนี้ตามนี้โดยที่แค่เรื่องของขั้วแบตที่บอร์ดกับขั้วแบตเตอรี่นะครับที่ผมเปลี่ยนให้เนี่ย เนี่ย ถ้าผมจบแค่นี้ส่งกลับไปก็เดี๋ยวนักเลงใส่ผมอีก นะ ฉะนั้น เดี๋ยวผมนั่ง ทำให้ดูเลยว่าบอร์ดตัวเนี้ยมันมีปัญหายังไงนะครับผมให้ดูก่อนว่าผมไม่ได้ไปปรุงแต่งนะครับบอร์ดมายังไงคือ สภาพเดิมๆยังไม่มีการยกซิงค์ทุกอย่างนะครับ ผมปรับมิเตอร์ย่านไดโอดนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูตาสามด้วย คือเครื่องตัวนี้ผมเข้าใจว่าเขา นะ ช่างคนนี้ ซื้อมาในสภาพซากนะครับแล้วก็คือเข้าใจว่าขั้วแบตแตกเพราะตอนแรกที่ตอนแรกที่มาตัวนี้คือขั้วแบตตัวนี้แตก แล้วเขาคือเขาหาไม่ได้หรือว่าเขาเนี่ยเขาก็ส่งมาให้ผมเปลี่ยนแล้วผมก็เปลี่ยนตามนั้นแล้วคือเขา เขาพยายามที่จะว่าเอางบแค่นี้แล้วคือเขาจะไปประกอบขายประมาณนั้นนะครับแต่สุดท้ายคือเขาไม่ได้เช็คอะว่าเป็นยังไงแล้วเขาจะมาโทษผมว่าทำไมก่อนส่งงานทำไมไม่เช็คก็ผมตกลงกับคุณคุณสั่งผมแค่เปลี่ยนขั้วแบตแล้วคุณไม่มีแบตเตอรี่มาให้ผมจะไปลองยังไง อ่ะอันนี้ ด้านล่างนี่คือขั้วลบนะครับวิ่งเข้า R ลงกาวด้านบนคือขั้วบวก อ่าไม่ช็อต อ่ามีค่าไดโอดขึ้น อ่า ผมลองใส่ ปั๊บประกบแพรล่างนะครับแล้วเดี๋ยวจะลองเสียบชาร์จดูว่า เอ่อ <coughs> มีเทคกระแสชาร์จหรือเปล่าเดี๋ยวขอดูซ็อกเก็ต ซ็อกเก็ตเอ่อแพรก่อน เนี่ยดูซ็อกเก็ตแพรก่อน อันนี้คือ ก็ไม่ใช่ฝีมือผมอีกอะเนี่ย เนี่ยที่กดมาเป็นแบบเนี้ยเนี่ย หัวบี้เนี่ย อันนี้คือมันมาแบบนี้นะเนี่ยผมพิสูจน์ให้ดูก็คือผมไม่ได้ไปใส่ไฟด้วยนะ เนี่ย ก็ผมเข้าใจได้ว่าเขาอาจจะมีเอ่อ พื้นฐานนะครับในการในในในการในการเช็คเนี่ยคืออาจจะแบบไม่ชำนาญมากพอนะครับ อ่าเห็นนะว่าซ็อกเก็ตเป็นอย่างนี้นะครับ ฝั่งหนึ่ง เนี่ยเห็นเห็นเห็นพินทองเหลืองได้ชัดทั้งทั้งที่ตรงนี้มันเห็นไม่ได้แต่ตรงเนี้ย ยุบเข้าไป ซึ่งถ้าซ็อกเก็ตนี้เสียนี่คือผมอาจจะไม่มีก็ได้ อ่ะผมลองประกบไป ปั๊บปั๊บ อ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวผมมาวัดที่ขั้วแบตก่อนว่า มันเป็นยังไง เนี่ยดูที่ซ็อกเก็ตเนี้ยซ็อกเก็ตเนี้ยผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรด้วยเนี่ยตั้งแต่ ทีแรกก็คือก็บู้มา เนี่ยดูสภาพก็คือมันก็บู้มา เนี่ย พอประกบ ผมประกบ เอ่อ แพรชาร์จไปปุ๊บ ที่คู่แบตช็อตทันที อ่า ผมเอา เอานี้ออกก่อน ปั๊บ อ่า แล้วผมไปวัดที่บอร์ด ไม่ช็อตแล้ว ค่าไดโอดขึ้นปกติแล้ว แสดงว่าสิ่งที่ทำให้ช็อตเนี่ยก็คือ ไม่วงจรที่เกี่ยวกับระบบชาร์จ หรือไม่ก็คือซ็อกเก็ต หรือไม่ก็คือ แต่ไม่น่าใช่ซ็อกเก็ต หรือไม่ก็คือที่แพร แพรเนี่ยก็โดนกดมาตรงตรงเนี้ยเนี่ย เป็นรอยขาด ซึ่งเนี่ย เนี่ยเป็นรอยขาดทะลุ อ่า ซึ่งตรงนี้คือก็ไม่ได้เกี่ยวกับผมนะครับ เพราะตอนแรกที่ส่งมาครั้งแรกเลยก็คือส่งมาสภาพนี้แหละ แต่ไม่มีแบต ก็ไม่รู้จะพูดไงนะครับ ผมเอาแบตขึ้นก่อน อ๋อ นี่เป็น เป็นแพรยันจอเลยนี่ จอก็คงเปลี่ยนมาด้วย ปั๊บปั๊บปั๊บก็ถ้าอย่างนั้นก็เขาคงต้องไปเคลมจอเองนะครับ ถ้าจอในอยู่ในสภาพนี้ก็คือถ้าต้นทางเขาให้เคลมได้ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ ยับแตกแบบเนี้ยแพรยับแตกนะครับ คือพิสูจน์แล้วว่าบอร์ดอะถ้าไม่ได้ต่อซ็อกเก็ตเนี้ยมันไม่ช็อต แต่พอต่อซ็อกเก็ตนี้มันช็อตก็คือแสดงว่าส่วนที่ช็อตเนี่ยอยู่ที่แพรชุดนี้ทั้งหมดนะ ถ้าอย่างเงี้ยบอร์ดไม่มีปัญหาแบตไม่มีปัญหาผมถือว่าไม่เกี่ยวกับผมแล้วนะครับ ที่เหลือเขาต้องไปจบงานเองอ่าผมเลยอยากจะเอาแชทที่เขานักเลงใส่ผมมาออกสาธารณะมากๆนะแต่ผมก็ไม่อยากไปอะไรมาก อันนี้ผมแค่เปิดมาดูด้านล่างก่อนนะว่ามีอะไรช็อตอยู่หรือเปล่า ถ้าสิ่งที่มันช็อตนิดๆหน่อยๆผมแก้ไขให้แค่อย่านักเลงใส่ผมดูครับ แพรนี้เขายังไม่ประกบเลย เนี่ยนะ แพรนี้ก็ยังไม่ประกบแถมซ็อกเก็ตยังบู้มาขนาดนี้ แล้ว มันจะไป มันจะไปใช้การได้ยังไง คือตอนเนี้ย ดีนะว่าที่ผมตั้งคลิปอ่ะ เนี่ยดูเนี่ย ซ็อกเก็ตคือบูมหมดแล้ว ผมเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับว่าคือเขาพยายามทำอยากให้ผมจบงานให้แหละนะ แต่ว่าก็ไม่ได้บอกรายละเอียดมา ผมถือว่าที่บอร์ดที่ซ็อกเก็ตจอกับซ็อกเก็ต อ่า ไม่ใช่ที่ซ็อกเก็ตแบตเตอรี่กับขั้วแบตเนี่ยผมทำจบแล้ว ที่เหลือผมถือว่า อ่า เขาต้องไปจบเอง เพราะว่า ตรงเนี้ย ที่ผมอัดคลิปตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับ กับคลิปนี้เนี่ย ความตั้งใจผมคือผมไม่คิดเงินแล้ว เดี๋ยวผมจะส่งกลับให้ แล้วคือที่เหลือให้เขาไปจัดการเอง โดยที่ผมจะส่งลิงก์ทั้งสองคลิปเนี่ยให้เขาไปดูว่าคือสิ่งที่ผมทำให้เขาผมรับผิดชอบเนี่ยผมรับผิดชอบแล้ว ค่าส่งกลับผมก็ไม่ได้คิด ที่เหลือเขาต้องไปจัดการเอง เพราะมันไม่ได้มันไม่ได้เกี่ยวกับผมแล้วเนี่ย ซ็อกเก็ตแอน นะเนี่ยดูจากดูจากขอบด้านบนครับ มันแอนมันไม่ตรงละ แล้วตรงนี้โดนกดมาแตก กดมากดมาช็อต เนี่ย อ่ะผมลองไม่ประกบไม่ประกบแพรนี้ แล้วก็อ่าเอานี่มาประกบนี่ แล้วเดี๋ยวมาวัดที่ ที่ที่ขั้วแบตเตอรี่ว่ามันจะช็อตไหม อ่ะพิสูจน์ให้ดูอีกทีก่อนว่าก่อนประกบซ็อกเก็ตอ่ะ ผมวัดที่บอร์ดแล้วมันไม่ช็อต นะนี่ขั้วแบตนะ อันนี้ลบ อันนี้บวก ไม่มีเสียงตี๊ดเกิดขึ้นนะครับ ค่าไดโอดปกติ ผมประกบแพรนี้ นะลงบอร์ดโดยที่ยังไม่ได้ประกบแพรนี้นะครับ จะได้รู้ว่ามันช็อตตรงไหน อันนี้ผมถือว่า ผมนำทางให้นะ ที่เหลือไปจัดการเอาเอง เพราะว่าจะส่งรายงานงานอะไรมาก็แล้วแต่คนนี้ผมไม่รับอีกแล้วนะเพราะเดี๋ยวผมกลัวนักเลงใส่ผม อ่ะ ไม่ช็อต โอเค ก็แสดงว่าตอนเนี้ย จอถ้าไม่ประกบนี่ไม่ช็อต อ่ะ เดี๋ยวผมลอง เคลียร์ทำความสะอาดพลาสติกให้แล้วเดี๋ยวลองประกบดูสิว่ามันจะได้ไหม ถ้าได้ติดขึ้นมาผมถือว่า ผมทำแถมให้นะครับ คือถ้าคนที่เป็นช่างโดยที่มีความชำนาญเนี่ย เขาจะไม่มันกด เอ่อ ซ็อกเก็ตอะ ให้มันยับขนาดนี้นะ เขาจะรู้ รู้อยู่แล้วว่าคือถ้ากดไปแล้วมันจะมีปัญหา แต่นี่คือกดจนมัน นะ อืม เนี่ย ขาซ็อกเก็ตเนี่ยมันลงมาอยู่ด้านล่างแล้ว เป็นงานที่ เสียสุขภาพจิตมากๆ อ่ะ อันนี้ยังประกบอยู่นะ อ่า ทีนี้อันนี้ผมมาประกบตรงนี้โดยที่ผมแค่ปรับแต่งนะครับ ไม่ได้บักกีอะไรทั้งสิ้น แล้วลองประกบกลับไปให้ อ่า แล้วก็ลองมาวัดดิ ที่ขั้วแบตจะช็อตไหม ปั๊บปั๊บปั๊บ เห็นนะ มันช็อต ค่าไดโอด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม แปลว่ามันช็อตลงกาว ผมเอา ขั้วตรงนี้ออก ปั๊บ อ่า แล้วผมมาวัดตรงนี้ อ่ะ ไม่ช็อต ก็แสดงว่า มันจะต้องช็อตอยู่ที่ไม่ที่ซ็อกเก็ตนี้ หรือ เอ่อ ตัวแพรจอก็เป็นไปได้ มองตรงนะใจผมไม่อยากยุ่งมากกว่านี้แล้ว ผมกลัวเดี๋ยวเขามาบอกทำไม คุณไม่ทำคุณก็คืนมาดิ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนตรงนี้เองก็ได้ คุณมายุ่งผมทำไม เพราะครั้งที่แล้วก็แบบนี้แหละ นักเลงใส่สุดๆ อ่ะผมถือว่าผมทำแค่นี้จบของผมดีกว่านะที่เหลือเขาไปจัดการเอง เพราะว่า อันเนี้ยข้อตกลงคือแก้ไขเรื่อง ซ็อกเก็ต ที่เขาโวยวาย กับผมว่าเอ่อ ทำไมเปลี่ยนแล้วไม่ไม่เปลี่ยนให้มันจบ ก็ตอนตอนแรกที่สั่งให้เปลี่ยนแค่ซ็อกเก็ตที่บอร์ด แล้วก็ไม่มีแบตมาให้ แล้วก็ไม่ได้บอกว่าเอ่อจะต้องมานั่งเอ่อคือผม ซ่อมงานอะ ถ้าเป็นเครื่องรุ่นตลาดอย่าง iPhone หรือ Samsung อย่างเงี้ย เอ่อ Xiaomi อย่างเงี้ยบางทียังมีแบตติดร้านนะครับ เรายังลองให้ได้ แต่นี่คือเป็น อันนี้ผมไม่พูดยี่ห้อเดี๋ยวนะครับ เราไม่มี เราไม่ได้มานั่งมีแบตสต็อกที่จะต้องลองให้ คุณเป็น คุณเป็นช่าง คุณก็จำเป็นจะต้อง ลงทุนด้วยตัวเองเพื่อ test นู่นนี่นั่นมาก่อนนะ ไม่ใช่ว่าจะต้องให้คนอื่นเข้ามาลงทุนให้โดยที่เก็บค่าซ่อม เป็นเศษเงินแล้วคุณได้ส่วนต่างที่มันสม เต็มไม้เต็มมืออย่างเงี้ย มันก็ไม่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 ควรนะครับ อ่ะผมถือว่าผมจบแล้ว ผมผมหาหาข้อแก้ข้อสงสัยให้ได้แล้วที่เหลือก็คือเขาต้องไปจัดการเอาเองนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ อันนี้คือไม่ได้คิดไม่ใช่เป็นคลิปเครียดนะครับ คือเป็นคลิปที่ผมแค่ ป้องกันตัวเองว่า งานที่ส่งมามันเป็นแบบนี้นะฮะ โอเค ขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ